สวัสดีครับ สวัสดีครับ ในอันดับหนังที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลและเป็นภาพยนตร์เรื่องโปรดของดวงใจของใครหลายๆคนนั้น ปัจจัยที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนั้นได้รับความนิยมดึงดูดผู้ชม ไปจนถึงสามารถทำรายได้สูงสุดนั้น มีตั้งแต่ประเภทของภาพยนตร์ เนื้อหาพล็อตเรื่อง การแสดงไปจนถึงการถ่ายทำวันนี้นั้นนะครับ เราจึงจะมาสรุปกันว่า 10 อันดับหนังน่าดูที่สามารถทำรายได้สูงสุดใน box office มาให้ทุกคนได้รับชมกัน ภาพยนตร์เรื่องโปรดของคุณจะเป็นหนึ่งใน 10 อันดับหนังที่ทำรายได้สูงสุดใน box office หรือไม่นั้นไปดูกันเลย อันดับที่ 10 นะครับ Fast 7 ปี 2015 รายได้ box office ทั่วโลกนะครับอยู่ที่ 1,515 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยประมาณนะครับในภาคนี้นะครับวินดีเซลนั้นนะครับ หวังว่าจะได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกตินะครับ และแยกย้ายกันไปหลังจากที่สามารถเอาชนะโอเว่นชาวได้นะครับ ผู้ก่อการร้ายระหว่างประเทศในขณะนั้นนะครับในขณะที่พี่ชายของโอเว่นนั้นนะครับ ให้คำสัญญาว่าจะหาทางกลับมาล้างแค้นให้พี่ชายของตนให้ได้ อันดับที่ 9 นะครับ The Avengers ปี 2012 นะครับ รายได้ box office ทั่วโลกนั้นอยู่ที่ 1,519 ล้านพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เรื่องราวของไอรอนแมนฮักกัปตันอเมริกาที่รวมตัวกันอีกครั้งนะครับ ในฐานะ Avenger เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกกีนะครับ และกองทัพเอเลี่ยนนั้นบุกเข้าครอบครองโลก อันดับที่ 8 The Lion King ปี 2019 ยอดรวม box office ทั่วโลกนั้นอยู่ที่ 1,660 ล้านพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ The Lion King นะครับเป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นใหม่จากภาพยนตร์ต้นฉบับในชื่อเดียวกันที่ออกฉายในปี 1994 นะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้จะพาผู้ชมไปชมเรื่องราวของซิมบ้านะครับ สิงโตนะครับหนุ่มแห่งทุ่งหญ้าสวรรณาแอฟริกันนะครับ ผู้ซึ่งโตโตไปเป็นสิงโตเจ้าป่าในอนาคตแต่กลับถูกลูกของสกานะครับลุงของพวกเขาวางแผนยึดครองอาณาจักรทั้งทำให้ซิมบ้าต้องหลบหนีนะครับ และหาทางนำดินแดนอันสงบสุขกลับคืนมาให้ได้ อันดับที่ 7 นะครับ Jurassic World นะครับ ปี 2015 รายได้ box office ทั่วโลกนั้นนะครับ อยู่ที่ 1,670 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ภาพยนตร์แนวแอคชั่นไซไฟภาคใหม่ที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ไปกับสวนสนุกไดโนเสาร์ที่จัดการแสดงไดโนเสาร์ผสมผสานที่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมนะครับ อย่างเช่นไดโนเมสโตรัสนะครับที่มีความดุร้ายและฉลาดนะครับ จนเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับไดโนเสาร์หนีออกจากที่กักกันจึงทำให้เกิดเหตุวุ่นวายและอันตรายถึงชีวิตนะครับ ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการของอุทยานจึงร่วมมือกันปกป้องนักท่องเที่ยวจากไดโนเสาร์ที่ดุร้าย อันดับที่ 6 นะครับ Spider-Man ปี 2021 นะครับ ยอดรวม box office ทั่วโลกอยู่ที่ 1,890 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เมื่อปีเตอร์ปาร์เกอร์นะครับ ถูกเปิดเผยว่าเป็นสไปเดอร์แมนจึงขอให้ด็อกเตอร์สแตนนะครับ ช่วยรักษาความลับนั้นด้วยการทำพิธีกรรมอันลึกลับนะครับ จึงต้องเผชิญหน้ากับเหล่าวายร้ายจากภาพยนตร์สไปเดอร์แมนเรื่องอื่นๆด้วย อันดับที่ 5 Avengers Infinity War ปี 2018 นะครับ ยอดรวม box office ทั่วโลกอยู่ที่ 2,005 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ทำรายได้ทะลุ box office นะครับ อย่างเช่น Avengers Infinity War นะครับ โดยการรวบรวมฮีโร่อย่าง Iron Man ธอร์ฮัลค์กัปตันอเมริกา Black Widow นะครับ เพื่อเอาชนะศัตรูตัวกาจของพวกเขานั่นก็คือธานอส ผู้ซึ่งมุ่งมั่นที่จะรวบรวม Infinity Stone ทั้ง 6 เพื่อบรรลุเป้าหมายที่บิดเบี้ยวของพวกเขาชะตากรรมของโลกจะอยู่ในมือของเหล่าเอเวนเจอร์ที่ต้องหยุดแผนการชั่วร้ายนี้ให้ได้ อันดับที่ 4 นะครับ Star Wars Episode 7 นะครับ ปี 2015 โดยยอดรวม box office ทั่วโลกนะครับ อยู่ที่ 2,070 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ภาพยนตร์สุดอมตะในภาคใหม่นี้ก็คือเรื่องราวของเรลคนเก็บขยะในทะเลทรายนะครับ และ Stormtrooper นะครับ ผู้ร่วมมือกับสมาชิกกลุ่มต่อต้านเพื่อฟื้นฟูสันติภาพออกมาหานะครับ อาจารย์เจไดในตำนานและรวบรวมกันเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากไคโรเลนนะครับหลานชายของดาร์ธ เวเดอร์ อันดับที่ 3 นะครับไททานิกนะครับไม่มีใครไม่รู้จักหนังเรื่องนี้นะครับไททานิกในปี 1997 ยอดรวม box office ทั่วโลกอยู่ที่ 2,200 พันล้านสหรัฐนะครับ ผลงานชิ้นเอกชิ้นนี้ของเจมส์คาเมรอนสร้างขึ้นจากเรื่องเล่าของโรสนะครับผู้รอดชีวิตจากเรือไททานิกและร่วมแบ่งปันประสบการณ์บนเรือ RMS ไททานิกเมื่อ 10 เมษายนปี 1912 ภาพยนตร์ไททานิกนะครับก็คือเรื่องราวของโรสนะครับวัย 19 ปีที่ออกเดินทางร่วมกับแม่และคู่หมั้น และชนชั้นสูงอย่างมากมายก่อนที่เธอจะได้พบกับศิลปินพเนจรชื่อแจ็คดอลสันบนเรือไททานิกเรือสำราญสุดหรูที่ขึ้นชื่อว่าเรือที่ไม่มีวันจม ตลอดการเดินทางของพวกเขานะครับโรสได้ใกล้ชิดกับแจ็คและเรียนรู้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองต้องการ ในที่สุดพวกเขาก็ตกหลุมรักกัน แต่พวกเขากลับต้องเจอโศกนาฏกรรม เมื่อเรือไททานิกนั้นชนกับภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือจนทำให้เรือจมสู่ท้องทะเลในที่สุด อันดับที่ 2 Avengers ปี 2019 จะเป็นตอนจบของภาคปี 2022 เรื่อง Infinity Saga ในปี 2008 และปี 2019 รายได้ box office ในทั่วโลกนั้นอยู่ที่ 2,800 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในภาคที่แล้วนะครับธานอสได้ใช้พลังที่ผิดเพื่อทำลายล้างโลกจะจักรวาลจนทำให้เอเวนเจอร์นั้นนะครับเราเอเวนเจอร์ต้องมารวมตัวกันเพื่อแก้ไขความเสียหายที่ธานอสสร้างขึ้น เพื่อต่อสู้กับหนึ่งในต่อสู้ที่สวยที่สุดในตลอดกาลกับธานอส และก็อันดับที่หนึ่งนะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักหนังเรื่องนี้นะครับ หนังเรื่องอวตารยอดรวม box office ทั่วโลกอยู่ที่ 2,850 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับกำกับและเขียนบทโดยเจมส์คาเมรอน เจ้าของรางวัลออสการ์ภาพยนตร์ไซไฟแฟนตาซีเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลเรื่องราวของแจ็คซอมอนะครับ อดีตนาวิกโยธินผู้เป็นอัมพาตครึ่งซีกซึ่งร่วมภารกิจในการเดินทางไปยังดาวเคราะห์นอกระบบ ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตนอกโลก และในระหว่างที่เขาเป็นอวตารนั้น ซึ่งเป็นการนำจิตใจของมนุษย์ไปอยู่ในร่างของมนุษย์ต่างดาว เขาได้ตกหลุมรักกับผู้หญิงต่างดาว จึงทำให้เขาเริ่มต้นตั้งคำถามกับภารกิจครั้งนี้ และหาทางปกป้องชนพื้นเมืองจากมนุษย์โลก อันนี้ก็เป็น 10 อันดับหนังนะครับ ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลใน box office ทั่วโลกนะครับ ซึ่งจะมีเรื่องไหนที่ถูกใจของทุกคนกันนั้นนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จากกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ